ทีมพร้อมครับ
ปี
ส่งรายชื่อนักกีฬาประเภทคู่ชาย
กองทัพเรือ
ทีมไทยแต้ม
เอามาดู2เท่าครับ กองทัพเรือมานี่เจอกับชิดชนคาเฟ่ครับ ไม่อยู่ครับ
ชิดชนได้แต้ม
3 6
3-2ครับชิดชนเสิร์ฟ
7 3 สุพรรณบุรีได้แต้ม
กองทัพเรือได้แต้ม
3เท่า
6 8สุพรรณบุรีได้แต้ม 4 7
กองทัพเรือได้แต้ม
ทีมไทยได้แต้ม
ชิดชนได้แต้ม
ชุมชนวัดสังฆได้แต้ม การขันในเซตที่2โรงเรียนเทศบาล3ส่งลงสนามครับ
รายชื่อนักกีฬาทีมสโมสรตะกร้อปตทระยองประกอบด้วยหมายเลข 15 ทวีศักดิ์
ทีมพร้อมเริ่ม
ทวีและผู้เล่นสำรองหมายเลข7ณัฐพงษ์แซ่โค้
ครับ
ผู้จัดการ
เทศบาล3ได้แต้ม
ชิดชนได้แต้ม
2 เท่า ทีมพร้อมครับ
ปี
เริ่ม
กองทัพเรือได้แต้ม
0 ชุมชนวัดสังฆได้แต้ม ชุมชนวัดสังฆได้แต้ม
ชิดชนได้แต้ม
เทศบาล3ได้แต้ม
กองทัพเรือได้แต้ม 14-12
14-12ครับแต้มเดียวเกมเซตที่1
2 1 4 เท่า
ชิดชนได้แต้ม
2
13-14ครับ
5
โอเคเสิร์ฟไม่
4
กองทัพเรือได้แต้ม
ข้ามครับ
15-13 เกมเปลี่ยนแดนครับ
เทศบาล3ได้แต้ม
เอาดูเซตที่2ครับ 0-0
กองทัพเรือได้แต้ม ชิดชนได้แต้ม
ชุมชนวัดสังฆได้แต้ม พร้อมครับ
ชิดชนได้แต้ม
พร้อมครับ 5
ชิดชนได้แต้ม ครับ กองทัพ
12 14
กองทัพเรือได้แต้ม
สุภาพได้แต้ม
เทศบาลสระแก้ว
5-6
โรงเรียนวัดสระแก้ว
5 13
ชิดชนได้แต้ม
ไทยเซตที่2โรงเรียนชุมชนวัดสระแก้วส่งออก
ชิดชนได้แต้ม
มาดูเซตที่3ครับ กองทัพเรือไอมาเน่พบกับชิดชนทีซี
กองทัพเรือได้แต้ม
2-1
ชิดชนได้แต้ม ชิดชนได้แต้ม
สร้างเรือ และสายเรือ
กองทัพเรือได้แต้ม
ที่หนึ่ง ประเภทนี้ก็
กองทัพเรือได้แต้ม
1 8 เท่า
3
2 เท่า
ออก กองทัพเรือได้แต้ม
9 7
กองทัพเรือได้แต้ม ชิดชนได้แต้ม กองทัพเรือได้แต้ม
พร้อม 9 7
ชิดชนได้แต้ม
การท่าเรือได้แต้ม 7 10
โอ้โหติดบล็อก
ชิดชนได้แต้ม
การท่าเรือได้แต้ม
ผู้ควบคุมทีม KKW2 ชมรมตะกร้อนาโพส่งรายชื่อนักกีฬาประเภทคู่ชายด้วยนะครับ
กองทัพเรือได้แต้ม
ทีม KKW
3
12-13 เซตที่3 ครับ
การท่าเรือได้แต้ม ทีมนะครับ
เรือตกพื้นครับ กองทัพเรือได้แต้ม
12
แต้มเดียวเกมครับ
14-12
14-12 จะไปเซตเลยไหมครับลูกนี้
ออก การท่าเรือได้แต้ม ที่สอง อีกแต้มเดียวเกม
โอ้โห
14
ชิดชนได้แต้ม
2การท่าเรือได้แต้ม
13-14
13-14 จะเสิร์ฟไปล่างครับ
มาที่นะครับ
โอ้โห14 เท่าอีก
ชิดชนได้แต้ม
การท่าเรือชนะ15-8
14 เท่าเฉย
กองทัพเรือได้แต้ม
นะครับ บันส่ง
14-15 ครับ
เริ่มในเซตที่2 คุณวัชรินทร์ส่งเบอร์16 3 4
กองทัพเรือได้แต้ม
16
16-14
16-14 ครับกองทัพเรือเซตที่3จะปิดเซตเลยหรือไม่
1-0 การท่าเรือได้แต้ม
ชนะครับโอ้โห2-1 เซตครับยากลำบากหน่อยครับแต่ผ่านไปได้ครับ
กองทัพเรือได้แต้ม 17-14 เกม เชิญผู้สอนนักกีฬาทั้งหมด